อ่อมไก่ใส่ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผักกาดดอกแล้วก็ ผักกาดขาว นี่เห็นไงน่ากินเบ้า ใช้หม้อหุงข้าวของเสี่ยวหมี่ตรงนี้ใช้ในการต้ม อันนี้สองชั่วโมงแต่ไม่ถึงเลยแป๊บเดียวก็สุกแล้วเราจะใส่นี้นะฮะ ต้นหอม ปรุงง่ายมาก คือแบบคิดถึงบ้านเลยอ่ะคือ ดีมากเลยที่มีแบบต้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลาร้า เขาเรียกว่าปลาร้าปลาร้านัวนัวใส่นิดเดียวเองใส่สองช้อนเองเพราะว่า เราก็ทำแบบคุกคิกคุกคิก ก็ปั่นตะไคร้ พริกแล้วก็ใช้หอมใหญ่ หอมแดงใหญ่อะหอมแขกอะ เราไม่มีหอมเล็กใช่ไหมก็ใช้แทนกันได้ ก็อร่อยเหมือนกันนะเธอ ทำกับข้าวด้วยหม้อหุงข้าว เพราะว่าไม่มีหม้อ ที่ห้องมีแต่กระทะนะ อร่อยอ่ะ ใครอะไรอร่อยกว่านี้ปรุงก็ไม่ได้ปรุงเยอะนะก็แค่มีปลาร้า แล้วก็ มีปลาร้ามีน้ำปลามีรสดีอ่ามีรสดี เป็นไงสีสัน ให้น้ำจากผักออกมันก็จะหวานหวานเธอ แกงอ่อมแกงอ่อมแกงอ่อมมากินนะคะแกงอ่อมอยู่ที่จีน